สุนิษาที่ชอบเที่ยววันนี้เราเดินทางไปกันที่ชุมพร เราเริ่มเดินทางจากจังหวัดชลบุรีนะคะ มุ่งหน้าสู่ชุมพร ใช้เวลาด้วยกัน 7 ชั่วโมง เราขับรถกันมาแบบเรื่อยๆนะคะ แวะปั๊มก็ค่อนข้างที่จะบ่อย และเราก็จับเวลาอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องไปดำน้ำ โดยเราจะต้องถึงจุดดำน้ำก่อน 9 โมง และเราก็เดินทางมาเช้าที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วิวเส้นทางนี้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน ภูเขาล้อมรอบเลย เป็นครั้งแรกนะคะที่เราขับรถลงสายใต้กัน ปกติก็ไปแค่โซนแบบชลบุรี พัทยาอะไรแบบนี้นะคะ ยังไม่เคยลงสายใต้เลย แล้วนี่เป็นครั้งแรกของเรา และเราก็ใกล้จะถึงจุดรวมตัวเพื่อไปดำน้ำที่เกาะร้านเป็ดร้านไก่กันนะคะ เราไปดำน้ำนะคะกับ Blue life tour นะคะ ซึ่งเขาบริการดีมากๆ เรากำลังเดินทางไปเกาะร้านเป็ดร้านไก่กันแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางนะคะ ประมาณ 30 นาทีถึง 45 นาทีนะคะ สำหรับคนที่เมาเรือนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทานยาก่อนขึ้นเรือนะคะ วันที่เราไปนะคะ ถือว่าอากาศไม่ร้อนมาก เย็นสบายเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ลุ้นนะคะว่าเราจะเจอพี่วานหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ 2 วัน พี่วานเขาได้ขึ้นมาว่ายน้ำที่เกาะร้านเป็ดร้านไก่ด้วย เรากำลังจะถึงเกาะแล้วนะคะ ข้างหน้านั่นเอง ก่อนที่เราจะลงน้ำนะคะ ทางทัวร์นะคะ เขาก็จะมีการถ่ายรูปให้เราก่อนที่เราจะเปียกนะคะ เพื่อให้ได้รูปสวยๆ หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เขาก็พาเราลงไปดำน้ำดูปะการังแล้วค่ะ ปะการังที่นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆ แต่ว่าน้องบลูนะคะ ต้องเจอฝนอีกสักนิดนะคะ เขาถึงจะออกสีม่วงที่สวยกว่านี้ ช่วงที่เราไปนะคะ น้องๆบอกว่าอันเนี้ยคือน้ำใสสุดๆแล้วนะคะ ซึ่งถือว่าโชคดีมากๆ จะบอกว่านี่เป็นครั้งที่2ของการดำน้ำในชีวิตของเรานะคะ เราว่ายน้ำไม่เป็นและดำน้ำไม่เป็นนะคะ แต่เราก็สามารถไปดำน้ำได้นะคะทุกคน เพราะเขาจะมีบอร์ดให้เราเกาะไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ดำดูใต้น้ำชมความสวยงามได้ค่ะทุกคน ครั้งแรกนะคะ เราไปที่หมู่เกาะสุรินทร์ที่นั่นนะคะ เขาจะเด่นเรื่องของปลานะคะ แต่ปะการังที่นั่นก็สวยเหมือนกัน แต่ที่นี่นะคะจะเป็นการเด่นในเรื่องของปะการังนะคะ แล้วก็ฝูงปลา Blue Life Tour นะคะ เขาจะถ่ายรูปใต้น้ำให้ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งสำหรับคนที่ดำน้ำไม่เป็นอย่างเราก็ได้ภาพเหมือนกัน ในใจนะคะก็กลัวเหมือนกันว่าแบบจะทำไม่ได้ แต่น้องๆนะคะเขาก็กดเราไปข้างล่างนะคะ แล้วเราก็ไต่ตัวขึ้นมากั้นหายใจ แล้วเราก็ตีขาลอยขึ้นมาค่ะ พอได้ลงไปนะคะ ในใจก็คิดว่าต้องได้ภาพสวยๆแน่ๆ แต่พอลงไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้เลยนอกจากที่เราอยากจะขึ้นมาบนผิวน้ำ แต่ภาพที่ได้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน หลังจากที่ดำน้ำเสร็จนะคะ เราก็มาทานอาหารที่เขาเตรียมไว้ให้กัน เป็นหมูกระทะและอาหารทะเลปิ้งย่างนะคะ สำหรับคืนแรกที่ชุมพรนะคะ เราได้พักที่นี่เลยค่ะ เกาะเตียบ เรานะคะพักที่นี่เพื่อที่อยากจะดูแสงยามเย็นของที่นี่นะคะ เขาบอกว่าพระอาทิตย์ตกที่เนี่ยสวยมากๆ และนี่คือห้องริมทะเลของเราค่ะ ห้องเขาดีมากๆ สะอาดมากค่ะทุกคน แอร์เย็นฉ่ำ บรรยากาศที่เกาะเตียบตอนเย็น อากาศดีมากๆ ที่เกาะเตียบนะคะ พอพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ย ท้องฟ้าเขาจะเป็นสีส้มอยู่ระหว่างภูเขา แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพที่ได้ตรงนี้จะสวยมากๆเลย เกาะเตียบเนี่ยนะคะ มีทั้งที่พักแล้วก็จุดกางเต็นท์นะ คนกางเต็นท์เนี่ย150 บาทเอง เอาเต็นท์มาแล้วได้วิวติดทะเลด้วย ระหว่างที่รอพระอาทิตย์ตกนะคะ เราก็ได้ทำการเดินเล่นรอพระอาทิตย์ตก แล้วบริเวณนั้นคนก็รอพระอาทิตย์ตกเช่นกัน คิดว่าสาวๆที่มาที่นี่นะคะ จะต้องได้รูปเยอะแน่ๆ บริเวณเกาะเตียบนะคะ ก็จะมีทั้งอาหาร เครื่องดื่ม แล้วก็มีดนตรีร้องเพลงให้เราฟังด้วยนะคะ ในตอนกลางคืน และนี่ก็เป็นแสงยามเย็นที่เราเฝ้ามองนะคะ พระอาทิตย์ตกสวยมากๆ ตามร่องภูเขาก็คือให้ฟีลกู๊ดมากๆ จะถ่ายมุมไหนก็สวยมากๆ แสงสวยจริงๆ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆเลยค่ะ พระอาทิตย์ตกที่เนี่ยสวยสุดๆ ตั้งแต่ที่เห็นมา หลังจากที่ชมพระอาทิตย์ตกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปนั่งดริงก์รับลมเย็นๆริมทะเล แล้วก็ฟังเพลงดนตรีสด พอตอนเช้านะคะ ก็ตื่นเช้ามาถ่ายรูปที่สะพานไม้ ก็จะมีผู้คนมากมายนะคะที่เขาเตรียมตัวจะไปดำน้ำ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครมาถ่ายรูปตรงนี้สักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าเราตื่นเช้าเกินไป นี่คือมุมร้านอาหารที่เรานั่งกินเมื่อคืน ตอนเช้าเนี่ยมาถ่ายรูปกัน แล้วได้บรรยากาศร้านที่ดีอีกเช่นเคย จะมุมไหนก็มีแต่ที่ถ่ายรูปสวยๆเลย ที่ชุมพรวันแรกผ่านไปแล้ว กำลังเดินทางเข้าสู่วันที่2ที่เรากำลังจะเดินทางไปที่แดนโดมโฮมสเตย์แล้วมาชม EP 2 กันนะคะ